สวัสดีครับ กลับพบกับรายการ Notebook ไอ ที มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่ในคลิปนี้นะครับ อยากจะมาชวนผู้ชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ ที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งาน สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น ASUS ROG Zephyrus G สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดเลย เรียกว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กเพื่อการเล่นเกมนะครับ เพื่อการทำงานแบบมืออาชีพ ได้ดีไซน์ที่พรีเมียม แล้วก็บางเบา ฟีเจอร์จัดเต็มนะครับ รุ่นนี้คือถูกใจผมมากเลยนะครับ มีสเปคใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น AMD Ryzen AI เจ็ด สามห้าศูนย์ เรียกว่าเป็น ซี พี ยู แบบเบอร์นี้ฮิตมากๆเลย อยู่ในโน้ตบุ๊ก gaming ราคาคุ้มค่า อยู่ในโน้ตบุ๊ก Thin and Light นะครับ แล้วก็อยู่ในเอ่อ เอ ไอ พี ซี ด้วยนะ ที่เป็นในกลุ่มของที่เป็นเอ่อ Mini พี ซี เออ ผมจะหยิบอยู่ ตัวนี้นะครับ ใช้ ซี พี ยู เบอร์เดียวกัน เออ เรียกว่าเป็น ผม ผมคาดการณ์ว่าเป็น ซี พี ยู ที่แบบอยู่ในหลากหลาย แคตตากรีของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ที่เป็นในกลุ่มของ เอ ไอ พี ซี อย่างแน่นอน มีการ์ดจอแยกนะครับ เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าสิบ อย่าง ห้าศูนย์หกศูนย์ เรียกว่าเป็นตัวแรงยอดนิยมแน่นอนเช่นเดียวกัน จอเป็น OLED สองจุดห้า เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กับราคา เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ บาท ส่วนตัวก็ถือว่าเป็นราคาที่อยู่ในกลุ่มที่สูงแหละ เมื่อดูเพียงตัวสเปคที่เป็น ซี พี ยู การ์ดจอนะครับ แต่ว่าถ้ามองภาพรวมแล้ว มัน มันดีมากๆเลยนะครับ ในแง่ของประสบการณ์ใช้งานในรวมทั้งหมดเลย ทั้งดีไซน์ที่พรีเมียมนะครับ เรื่องของตัวหน้าจอ ลำโพงหกตัวนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อที่ครบครัน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เครื่องจริงเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่กับผมแหละ แต่ว่าผมเองเพิ่งจะเปิดเครื่องมาเมื่อกี้นี้นะครับ พรีโหลด ก็เลยอาจจะไม่ได้โชว์ตัวหน้าจอขนาดนั้น ให้ดูก็ได้ เนี่ย Windows อยู่เลยนะครับ โอเค แต่คราวนี้ถ้าใครเรียกว่าถ้าใครมองหาในแง่ของโน้ตบุ๊กแบบ เก่งรอบด้านแล้วกัน ในงบที่สูงหน่อย ผมว่าตัวนี้เป็นตัวแบบจบได้เลยนะ เดี๋ยวพามาไล่เรียงกันนะครับ ขอพาดูตัวสเปคก่อนก็แล้วกัน ณ ตอนนี้เองเนี่ย ถ้าดูในแง่ของที่เป็น ซี พี ยู Ryzen เอ ไอ เจ็ด สามห้าศูนย์ มีอยู่สเปคเดียวนะครับ มีอยู่ variant เดียวเลย แล้วก็เป็นการ์ดจอเบอร์นี้ด้วย แต่ว่าถ้ามองว่าเป็น เอ่อ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เหมือนกัน ที่เป็น Ryzen เอ ไอ เหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นจะเหนือชั้นกว่า ก็จะมีอยู่สเปคหนึ่งนะครับ เป็นสเปคนี้ ผมให้เปิดจอก่อน อ่า อันนี้ โอเค นี่นี่นี่ ขยายด้วยนะครับ อ่า สิบหก สิบหก เปิดดูก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค ขออภัย ถ้าเป็นชิป เอ เอ็ม ดี นะครับ ตอนนี้มีอยู่สเปคเดียว อันนั้นผมจำผิดที่ว่าเป็นตัว จี สิบหก เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น จี สิบสี่ นะ จี สิบสี่ จะมีของอยู่สองสเปค ก็คือ เก้าสี่เก้า กับ หกสี่เก้า แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ที่อยู่กับผมเนี่ย จะมีอยู่สเปคเดียว แต่ว่ามีสองสี อ่า ก็คือ เจ็ดสี่ก็เก้าศูนย์ นะครับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เจ็ด สามห้าศูนย์ การ์ดจอ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ มีทั้งตัวสีขาว แล้วก็ตัวที่เป็นสีดำหรือว่าสีเทานะ ถ้าชื่อเนี่ย ชื่อสีแล้วกันเนาะ ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับ จะใช้ชื่อว่า เอ่อ อันนี้ก็ได้ ชื่อสี ชื่อสี ฟีเจอร์เยอะเหลือเกินนะครับ ขอไปที่ดีไซน์สิ อ่ะ ดีไซน์อยู่นี่นะครับ Eclipse Grey กับ Platinum White เออ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ เอาส่วนตัวผมนะ ผมชอบสีโทนสว่างมากกว่า ก็คือ Platinum White นะครับ แต่จริงๆแล้ว Eclipse Grey ก็สวยนะ มันออกเป็นสีเทาเทาโทนสว่าง มันไม่ใช่สีดำ ดำขลับอย่างนั้นเนาะ เออ ก็ดูดีเหมือนกัน ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ย มัน มันเพียบพร้อมอ่ะ เอาตรงๆเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยที่ผมแทบหาข้อที่ผมไม่ชอบแทบไม่ได้เลยนะ เอาที่ไม่ชอบก่อนแล้วกัน ที่ผมนึกออกณตอนนี้นะครับ ก็คือจอเนี่ยจากการที่มันเป็น OLED นะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยจะเป็นผิวกระจกเนาะ อาจจะมีอาการสะท้อนแสงบ้างเล็กน้อย แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะ มันก็น้อยมากเลย เพราะว่าทาง ASUS เองเนี่ยเขามีการเคลือบสารพิเศษเอาไว้ มันจะต่างจากจอ OLED อื่นๆ ที่บางแบรนด์อาจจะเป็นจอแบบกระจกจ๋าๆเลย สะท้อนมากๆเลย หนักๆเลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างน้อย น้อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งนี่ไง ผมเลยหาข้อ อ่ะ ราคาละกันอ่ะ เมื่อเทียบสเปคที่เราได้กับราคาที่จ่ายไปเนี่ย อาจจะดูสูงหน่อย ถ้าดูแต่เรื่องของ performance นะ อ่ะ มีอะไรไหม อืม ไม่มีแล้ว เห็นไหม อ่ะ ไม่มีแป้น numpad ที่ตัวคีย์บอร์ดก็แล้วกันนะ เออ ผมดูภาพนี้ดีกว่า จะได้เห็นภาพรวมได้ อืม ไอ อาร์ Camera ก็มีอ่ะนะครับ เมื่อใช้งาน Full Load ความร้อนเนี่ยก็อาจจะแผดขึ้นมาบริเวณเหนือคีย์บอร์ดสักหน่อยหนึ่ง ถ้าเราไปจับมันก็จะร้อน ร้อน ร้อนแบบรู้สึกว่ามันร้อนอ่ะ เพราะว่า Surface เนี่ยผิวมันค่อนข้างบางแล้วกัน เพราะคือมันบางเบานะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุด น้ำหนักเนี่ย หนึ่งจุดเก้าห้า กิโลกรัม ความบางนะครับ มันจะเป็นริม ดูโฮยก่อน ความบางเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ถึง หนึ่งจุดหกสี่ เซนติเมตร ซึ่งถือว่าบางมากๆเลย ฉะนั้นแล้วความร้อนที่มันแหกออกมาเนี่ยจากตัวพื้นผิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่รับได้ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้นด้วยนะครับ เออ จริงๆแล้วโมเดลนี้เองก็ไม่ใช่รุ่น ไม่ใช่รุ่น ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นในปีนี้ก็แล้วกัน โมเดลนี้ก็มีตั้งแต่ปีก่อนแล้ว แต่ถ้าเอากันตามตรงตามจริงเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ยังดูทันสมัยสวยงามเนี่ยอยู่เลย แล้วก็เป็นการต่อยอดเนี่ยมาจาก Zephyrus รุ่นก่อนเนี่ยว่าอย่างยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าถึงตัว character ที่มันชัดเจนก็คือตัว slash lighting ที่ฝาหลังเขานะครับ น่าจะเห็นอยู่ถ้าเป็นภาพเนี่ยวิดีโอตัวนี้ กล้องมุมนี้ เราก็สามารถตั้งค่าได้ประมาณหนึ่ง มี preset ประมาณหนึ่งก็แล้วกัน มันอาจจะไม่หวือหวาเท่ากับ Anime Matrix ที่มีไฟ แอล อี ดี เยอะๆ ผมว่าเขาปรับแหละ ให้มันดูเรียบง่ายยิ่งขึ้น ส่วน Anime Matrix ไปใช้กับตัว อาร์ โอ จี Stick แทนนะครับ Stick Scar ด้วย เออ โอเค คราวนี้ขออนุญาตมาไล่เรียงกันดีกว่าแบบเร็วๆก็แล้วกันเนาะ สองสีนะครับ ฟีเจอร์จัดเต็มมากมาย บางเบาแล้วก็แรงทรงพลังนะครับ เล่นเกม ทำงานสาย Creator หรือว่า Productivity ได้หมดเลย เหมาะกับทุกคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กขอแรงทั้งตัว ซี พี ยู การ์ดจอ พรีเมียม บางเบา แบตนานนะครับอ๋อแล้วก็เป็น Copilot พี ซี ด้วยเพราะว่าตัว ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ตัวนี้เขาผ่านเกณฑ์นะครับ มีค่า TOPS อยู่ที่ห้าสิบ TOPS ด้วยกัน ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยณตอนนี้เองเนี่ยมีอยู่รุ่นเดียวสเปคเดียวไง ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไม่มีมานะตอนนี้นะ อนาคตก็ไม่แน่ โดยมีค่า ที จี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ตัวการ์ดจอแยกตัวใหม่ ห้าสิบ ซีรีส์ก็ดีอยู่แล้วแหละ ดี แอล เอส สี่ นะครับ มี frame gen นู่นนี่นั่น ทำงานก็ perfect เล่นเกมก็ลื่นไหล ทำงาน เอ ไอ ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ดีกว่านี้มีอีกแล้วละกันใช้คำนี้นะครับ Ryzen เอ ไอ ก็เหมือนกันนะครับ ก็ best in class และเรื่องของการที่เป็นทั้ง gaming ด้วย แล้วก็เป็น เอ ไอ พี ซี ด้วยในเครื่องเดียว จะใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ อะไรใหม่ๆก็รองรับทั้งหมดเลยนะ ส่วนตัว RAM ก็หนึ่งเทราไบต์นะครับ เอส เอส ดี Gen สี่ ซึ่งก็จะมีสล็อตในการอัปเกรดอยู่อีกว่างอีกหนึ่งตัวด้วยกันเนาะ RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ on board มา เจ็ดพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็ถือว่าเหลือเฟือและในการใช้งาน การ์ดจอก็มี Must Switch นะครับ บังคับใช้งานการ์ดจอแยกได้ด้วย จอ OLED นะครับ นี่ก็ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เรื่องของตัวคุณภาพหน้าจอ Color Gamut Refresh Rate แล้วก็ Resolution เป็นจอที่ทำงานมืออาชีพได้เล่นเกมจริงจังได้นะครับ มีเรื่องของค่า response ต่างๆ ก็คือรวดเร็วแน่นอนเนาะ Contrast คือสวยจัดๆเลยเนี่ย สวยมากนะครับ หนังเรื่องเดียวกัน ซีรีส์เรื่องเดียวกัน YouTube อันเดียวกันนะครับ ยังไงซะ เปิดผ่านจอ OLED ก็สวยกว่าหน้าจอ ไอ พี เอส ปกติ มี G-Sync นะครับ ภาพลื่นไหลไม่ฉีกขาด มีเรื่องของตัว Dolby Vision นะครับ รองรับมาตรฐานต่างๆ บางทีคอนเทนต์ที่รองรับเนี่ย สีสันที่ออกมาเนี่ยก็จะโดดเด่นมากกว่า สามารถดึงศักยภาพ เอช ดี อาร์ ออกมาได้มากกว่า Pantone Color Validate ก็คือสีตรงจากโรงงานแน่นอนเนาะในส่วนนี้ ถ้าใครซีเรียสตรงส่วนนั้นนะครับ เรื่องของความร้อนนะครับก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่า Tri-Fan Technology นะครับ ใช้ตัว Liquid Metal ด้วย ในการนำพาความร้อนออกจากตัวเครื่อง Heat ไปก็จัดเต็มเลย พวก Heat Sink ก็ด้วยนะครับ เห็นเบาบางแบบนี้นะครับ พัดลม สาม ตัว มีสารนำความพิเศษด้วยที่ Exclusive เฉพาะ ASUS ROG เท่านั้นนะครับ คีย์บอร์ดก็สวยงามพรีเมียม ไฟ อาร์ จี บี แบบ all zone one zone แล้วกันเนาะ numpad ไม่มี แต่ส่วนตัวผมโคตรเฉยเลย ไม่มีก็ได้ ผมว่าสวยดีกว่านะครับเอ่อ touchpad คือใหญ่เบ้อเร่อเต็ม palm rest เลยนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ปุ่มเปิบในการกดก็ดีเยี่ยมนะครับ ตรงนี้ผมว่า ถ้าเทียบเคียงกันแล้วกันอะจ่าย เจ็ดหมื่น กว่าบาท ได้โน้ตบุ๊กที่แบบไม่ อาร์ จี แบบสี่โซนอะไม่สี่โซน ไม่หยิบสี่โซนอะแต่ผมเฉยๆไง เพราะว่าใช้งานจริงผมเองคงจะปรับเป็นสีขาวนี่แหละนะ มีระยะกดที่ดี ปุ่มโค้งรับกับนิ้วนะครับ มีความทนทานเออมี Windows Hello ด้วยนะครับ ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้า เว็บแคมก็เป็นแบบ Full เอช ดี นะครับมีสองสีด้วยกันเนาะ แล้วแต่ชอบนะครับ เพราะว่าบางแวอ่าบางสเปคของ Zephyrus เนี่ยอาจจะไม่มีสีให้เลือก แต่ว่ารุ่นนี้มีมาให้นะครับ ซึ่งดีมากเลย Slide Lighting นะครับ นี่ก็ปรับโปรไฟล์ได้ preset ได้ Precision Craftsmanship ก็คือแม่นยำเลยเรื่องของการขึ้นรูปขึ้นโครงสร้างขึ้นมาของตัวเครื่องในรวมทั้งหมด ใช้เครื่องจักรที่มีความแม่นยำสูงนะครับ เอาว่า perfect ละกันใช้คำนี้ ซึ่งมันดีจริงนะเนี่ยตัวเครื่องจริงอยู่นี่ คือมันมันมันเท่มากเลยลำโพงหกตัวนะครับ วูฟเฟอร์เอ่อสี่ speaker tweeter เนี่ยอีกสอง เสียงดีแน่นอน เป็นโน้ตบุ๊กยุคใหม่ที่เสียงดีที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ถ้าใครคาดหวังเนี่ย ผมบอกเลยว่าเสียงโน้ตบุ๊กเครื่องนี้โคตรดีเสียงกลาง เสียงแหลมเสียงทุ้ม แล้วก็มีไมโครโฟนสามตัวด้วยนะครับ มี เอ ไอ ช่วยในการปรับแต่งด้วยแหละ รองรับตัว Dolby Atmos ด้วยนะครับ ดีอะ perfect เนี่ย หาจุดที่ไม่ไม่ชอบไม่ค่อยได้เลยนะ มีความบางความเบาที่ดีนะ พกพาสะดวก Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ นะครับ แบตเตอรี่ เก้าสิบ วัตต์อาว ใช้งานได้ทั้งวันแน่นอน ในโหมดประหยัดพลังงาน พอร์ตการเชื่อมต่อครบครันนะครับ พอร์ตทางซ้ายก็จะเป็นช่องต่อ อะแดปเตอร์ power jack นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type C สี่จุดศูนย์ นะครับ ฟังก์ชัน Type A หนึ่งช่อง สองจุดสอง แล้วก็ช่องต่อฟังและไมค์หนึ่งช่อง อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง เอส ดี Reader อันเนี้ยสาย Creator เนี่ยถอดการ์ดจากกล้องมาใส่เนี่ยคือ love เลยนะครับ แล้วก็มี Type A หนึ่งช่องด้วยกัน และอ่ะผมว่าตัวนี้ก็เป็นข้อควรรู้ได้เหมือนกัน พอร์ต ยู เอส บี Type C เนี่ย เป็น สามจุดสอง นะครับ ไม่ใช่ สี่จุดศูนย์ ผมมองว่าไหนๆสร้างโน้ตบุ๊กขนาดนี้ให้ สี่จุดศูนย์ Full Function มา สอง ช่องเถอะจบๆไป อย่างน้อยก็ความเร็วในการอ่าน อ่าโอนโอนไฟล์มาแล้วกัน มันไม่ต้องเลือกไง เออ ต่ออันไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะ อันนี้ต้องซ้ายเร็วกว่าขวา อื่นๆ อันนี้เป็นตัว Virtual Assistant และไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ปรับแต่งนะครับ อันนี้ก็สเปคแบบละเอียด อุ้ย น้ำหนักเดี๋ยวขอแก้ไขด้วยนะครับ น้ำหนัก อืม หนึ่งจุด แปดห้า กิโลกรัมนะครับ ขออภัย ขออภัย มันจะมีโมเดลที่ หนึ่งจุดเก้าห้า แหละ เข้าใจว่าสเปคมันจะเป็นรุ่นที่แรงกว่านี้ ภายในอาจจะต่างกันเรื่องของตัวชุดความร้อน ก็เลยต่างกันอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อย กรัม ใช่ไหม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย กรัมนะครับ อื่นๆ อ่ะ ได้ตัวชุดโปรแกรม Microsoft Office Home สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Word Excel PowerPoint แล้วก็มี Cloud Storage Microsoft สามหกห้า Basic หนึ่ง ปีด้วย ข้อมูลอื่นๆล่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนา ผมนึกก่อนนะ เอส เอส ดี สอง สล็อตนะครับ ใส่มาแล้วหนึ่งช่อง ก็ว่างอยู่อีกหนึ่งช่อง อ่า ข้อรู้อย่างหนึ่งก็คือ RAM on board มาอัพไม่ได้อะ ซะหน่อย ซะหน่อย อื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้กับ ASUS Zephyrus G สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สเปคเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เจ็ด สามห้าศูนย์ การ์ดจอแยกเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ มีโอกาสเดี๋ยวไว้ทำคอนเทนต์รีวิวตัวเต็มอีกทีนึงก็แล้วกัน แต่ส่วนตัวเนี่ยยังไงซะโมเดลนี้ มันหลงไหลนะครับ มันถูกอกถูกใจ โดนเส้น สเปคเองอาจจะไม่สุดมาก ไม่สุดแหละ อ่ะ ถ้าบอกพี่ครับ ถ้าราคานี้งบเท่านี้ผมซื้อ สติ๊ก อาร์ โอ จี Strix จะได้แรงกว่านี้ใช่หรือไม่ ใช่ครับ โหแรงกว่านั้นเยอะ นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการโน้ตบุ๊ก แบบเก่งรอบด้านน่ะ ไม่เน้นแรงอย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้ผมว่า น่าซื้อกว่า อย่างผมเองเนี่ยมันก็ถือว่าจงจริตไง ขอความแรงประมาณนึง แต่ขอ ขอสวย ขอเท่ด้วย เออ นะ แล้วก็มีความแตกต่างตามสไตล์ของตัว อาร์ โอ จี Zephyrus ด้วย ที่เนี่ย slash light bar เนี่ยไม่มีใครมีกันหรอกนะครับ มีอยู่รุ่นเดียว จะเลือกเป็นหน้าจอ สิบสี่ สิบหก อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วก็จะมีสเปคที่เป็น Intel ด้วยนะ อ่า เคย เล่าให้ฟังไปแล้วจำได้อย่างนั้นนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ที่จะจ่ายเงินซื้อโน้ตบุ๊กราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าคิดง่ายๆคือ จ่ายวันละร้อยสองปี อืม ถือว่าเป็นต้นทุนในการใช้งาน ผมว่าโคตรคุ้มเลยนะครับอ๋อประกัน สาม ปี onsite หนึ่ง ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุด้วย ถ้าใครซื้อไปหาเงินทำงาน ถือว่าจบครบในเครื่องเดียว สาย เรียกว่าเช้าทำงาน ครีเอเตอร์ เย็นมานะครับ เล่นกับเพื่อนเนี่ย ผมว่าจบครบในเครื่องเดียวเลย อาจจะไม่แรงสุดมาก แต่มันไปกับเราได้ทุกที่ทุกเวลาแน่นอนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ